ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าไงเหรอตัวตึง ฮะ ตัวตึงนี่ว่าไงนี่ตัวตึงนี่ นี่ตัวตึง วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรสงบนิ่งใช่ สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ตอนเช้าอากาศดีวันนี้สตูล อากาศดีค่ะ แต่ว่าพอเที่ยงก็ฝนตก แต่ฝนตกทุกวันเลยค่ะสตูล พวกเด็กๆกินข้าวกันแล้วเล่นกัน บ้านนี้กินข้าวแต่หัวรุ่ง <laughs> กินข้าวแต่เช้าเพราะว่า หมาม่านว่างแต่เช้า ว่างตอนเช้าต้องรีบแต่วันนี้เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ ก็สายหน่อย กินข้าวกันเสร็จแล้วเล่นกัน เล่นกันแล้วก็ตีกัน ตีกันจริงๆ ตีกันมากๆเลยเนี่ยนะไหน เด็กๆนกกระยาง นกกระยางนี้ ทำท่าจะมีบ้านแล้วนะ ใช่ไหมฝ้าย ฝ้ายจะไปเป็นคุณหนูแล้วใช่ไหม ฮะ ฝ้ายจะไปเป็นคุณหนูแล้วนะ ฝ้ายนะ ฮะ นาโน นาโน นานา ฮะ ลูกจะเป็นคุณหนูแล้วใช่ไหมคะ รอก่อนนะ รอนิดนึง จะได้เป็นคุณหนู ไปอยู่ที่ ที่มันมีความสุข สุขไม่สุขไม่รู้แต่ว่า เออเนาะคงจะดีกว่าบ้านป้า คงจะดีกว่าอยู่กับป้า เพราะว่าเขาแมวไม่เยอะ กินดีอยู่ดี มีทุกอย่างเนาะ อุบไว้ก่อน ว่าจะไปอยู่ที่ไหน อุบไว้ก่อน นี่ล่ะ นี่ นี่ก็ไปกับเขาด้วยไหมหนูอะ ฮะ นมสด ไปกับเขาด้วยไหม อยู่ที่เดิมแล้วก็เออตรงนั้นฉี่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นแหละมุมนี้แหละ ไม่ไปไหน เออตรงนั้นฉี่ตรงนี้ โอ้ย ไม่ยอมลงไปฉี่เพราะลงไปฉี่หาพวกนี้เที่ยววิ่งฟัดนั่นน่ากลัว นี่ถ้าอย่างนี้ต้องอยู่โดดๆ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวว่าอยู่ที่ไหนล่ะ เนาะ อยู่ที่นี่ก็ต้องอยู่อย่างนี้นะ แต่ว่าก็ดีกว่าที่เป็นแมวจรเพื่อนที่ไล่เอาน้ำสาดอยู่ เนาะ แม่แม่ว่าไหม ดีกว่านี่ค่ะนี่ตัวตึง ตัวตึงนี้ ทำท่าจะง่วง ง่วงใช่ไหม มารุเขาชื่อมารุนะ เขาชื่อมารุ ตัวตึง อย่างนี้เห็นไหม ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา เนี่ยทำเขาอีกแล้วนะไอ้ ไม่ ทำน้องทำไม ฮะ นี่ตัวตึงนี่ไม่ทันได้พูดขาดคำเลยนะ ทำน้องอีกแล้วนี่ดูดินี่ เป็นอะไรสักทีนะโหขนาดหนักเลยทำเพื่อนนี่ นานาโนะเจ็บไหมลูกไม่เจ็บนะลูกนะ เดี๋ยวมาม่าจัดการเดี๋ยวมาม่าจัดการเออเดี๋ยวมาม่าจัดการค่ะ เดี๋ยวมาม่าจัดการให้มาม่าจัดการให้ ฮะมาม่าจัดการให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้ไปอยู่ข้างนอก เดี๋ยวได้ไปอยู่ข้างนอก นั่งกันเต็ม ข้างบน นอนวันนี้ช่วงเช้าเล่นก่อน เล่นก่อน อืม นี่ก็นอน อันนี้ทำท่าซึมๆไม่รู้ว่าแต่ว่าเล่นอยู่ตอนเช้าหรือว่าง่วงนอนก็ไม่รู้ ทำไมลูกทำไมลูกทำไมลูกนาโนนาโน โนเป็นไรลูกโอ้โนมันไม่เป็นไรลูกใครทำโนฮะใครทำโนพริกไทยใช่ไหม พริกไทยใช่ไหมลูกพี่พริกไทยทำหนูเหรอเดี๋ยวมาม่าจัดการนะ เดี๋ยวมาม่าจัดการนะลูกนะลูกก็อย่าไปแย่เขาสิลูก อย่าไปแย่เขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นนะอย่าไปแย่เขานะ เดี๋ยวมาม่าจัดการมาม่าจัดการนี่ลาล่าลาล่าหิวข้าวลาล่าเขายังไม่ได้กินลาล่าต้องไปกินข้างนอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงเดี๋ยวมาม่าจัดการให้ ยายชา ยายชาก็น่าสงสาร ยายชาก็ฟันก็ไม่มีแล้วอ่ะ สิงโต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 ก็เขาก็นะนะแก่แล้ว เขาก็อยู่ตามภาษาเขาพอคนอื่นก็กินหมดเขาก็มากินเวลาเขายุ่งยุ่งเขาไม่กิน เขาไม่ยุ่งกับใครเพราะว่าคนอื่นเขากินหมดเขานอนอ่ะเขาก็ลงมากิน นี่คือพี่ใหญ่ ลุง ตาแล้วเนาะไม่ใช่ลุงแล้วตา คุณตา นู่นคุณทวด อันนี้ก็จะเป็นทวด อันนี้ชุดบนนี้ก็คือ ลุงทวดเกือบจะเป็นทวดแล้ว มีแต่นี่แหละ นี่อึ่งอ่าง อึ่งอ่างหรือเปล่าฮึ อึ่งอ่างหรือเปล่าสกปรกเฮ้ยมาม่าไม่ได้อาบน้ำให้หนูทีละลูก มาม่าว่าจะพาไป ร้านสักทีแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ค่อยนิดนึงนะ จะพาไปให้เขาแต่งให้สักหน่อยนึงเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนดูสิ้นนู้เดี๋ยวค่อยพาให้นั่นก่อนเนาะลูกนะ ไปแต่งสักทีน่าสงสารเขาด้วยกันไม่ใช่ดื้อเหมือนกัน อ้วนอุ้มไม่ไหวเลยอ่ะ เนี่ยเหลือเชื่อแล้วแมวที่อยู่ ใต้ กระทะ เขาไก่เออไก่ทอดนะเนาะเขาทอดเขาทอดเขาทอดไก่ทอดน่ะที่ตลาดเอาตลาดตอนเช้า ไก่ทอดแล้วก็อยู่ใต้กระทะนั่นแหละคิดดู ตอนนั้นเขาท้องนะ อยู่ใต้กระทะเขารอขอกินไงขอกินที่ว่ากระทะเด็กแต่ น้องนั้นเขาก็ให้นะแต่ว่าเขาก็นั่งรออยู่ตรงนั้นนะป้าเห็นนะป้า เสียวเหมือนกันนะกลัวว่ากระทะโดนน้ำมันเขาบอกว่า พอไล่ไปแล้วเขามาอยู่ตรงนี้อีก นะ ชื่อใบบัว เจ้าใบบัว ฮะหญิงบัว หญิงบัวเหรอ หญิงบัวจะอาบน้ำก็วันนี้ฝนจะตกอีกมันไม่รู้ว่าจะล้างตัวให้หน่อย ไม่เอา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 ข้าวซอยไอ้นี่ก็เหมือนกันนี่ไม่ยอมแบบ ใครข้าวอยู่ใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้แล้วจะอยู่คนเดียวยังไงล่ะลูกฮะ จะอยู่คนเดียวได้ยังไงอะให้เขาอยู่ด้วยแหละ ไม่เอา อืม ฝ้ายบอกว่าเดี๋ยวตานะฝ้ายนะ ฝ้ายว่าเดี๋ยวเราไม่อยู่แล้วมาม่าอืมไม่อยู่แล้วที่นี่อ่ะ ไม่อยู่กับมาม่าแล้ว <laughs> ไม่อยู่กับมาม่าแล้วอ่ะลูกไม่เป็นไรลูกเอ้ยถ้าลูกไปอยู่ที่ดีกว่ามาม่ามาม่าก็ให้ไป นะลูกนะ เดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะ รอก่อนรอก่อน เนี่ยนี่ อย่างแรงเลยเนี่ยสองตัวเนี่ยเนี่ยตัวตึงตัวนี้นะที่ว่าทำเพื่อนอยู่ ทำเพื่อนจริงๆ ทำเพื่อนจริงๆเลยหนูหนูกีตาร์กีตาร์กินข้าวเหรอลูก กีตาร์ กีตาร์กินข้าว ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไปไปพริกไทย พริกไทยไปเลยไปไปเดี๋ยวมาม่าโดนไม้กวาดนะโดนไม้กวาดบ้างนะคอยดูนะถ้าทำน้องนะ ทำน้องนะนุ่มไมโลนั่งอยู่ข้างนอก วันนี้อากาศดีเป็นหมอกแต่เช้าเลย เป็นหมอกแต่เช้าเลยวันนี้ อากาศดีค่ะ นี่เช้าอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง นี่ก็มาทำหลังคาให้แล้วตรงนี้ป้านี่ก็ยังช่วยหน่อยนี่หลังคาข้างหลัง นี่หลังคานี่ ก็ทำหลังคาให้แล้วเห็นไหม ยาวไปเลยตรงนี้คือสบายไปเลย นี่ไมโลไมโลก็ชอบอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมันมีที่นั่งแล้วก็ก็นอนตรงนั้นแหละกลางคืน <laughs> นี่ สบายแล้วมีอยู่ตรงนี้นิดเดียวนี่ที่ว่างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ช่างเข้ามา แล้วก็สบายแล้วทีนี้ฝนไม่สาดแล้วเนาะ นี่นิดเดียวนี่เหลืออยู่ตรงนี้ช่วงตรงนี้นิดนึงตรงนี้ช่วงนี้นิดนึง บรรยากาศตอนเช้าค่ะบ้านนอก บ้านนอกคอกนา <laughs> บ้านนอกคอกนา บ้านนอกคอกนา อากาศดีวันนี้ อากาศดีค่ะวันนี้ อากาศดีวันนี้อากาศดี อากาศดีค่ะวันนี้อืม อุ้ยพวงชมพูดอกดูสิ พวงชมพู สวยเนาะ ตอนเช้าดูดิ ดอกนุ่งขึ้นบนโน้นเลย มันต้องทำซุ้มมันเนาะ มันต้องทำซุ้ม นี่ก็ดอกบาน สบายค่ะตอนนี้ บ้านนอกคอกนา ว่ากันไปนะคะ แต่นี้บอกข้างหน้าบ้านป้าเห็นไหมเขาพอว่าเขารถแมคโครมาดันแล้วมันก็โล่งหน่อยเลยมันไม่รกเกินแต่ว่าไม่รู้ก็จะปลูกอะไรอีก อืม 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 บ้านนอกคอกนาบ้านนอกคอกนา โอเคนะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ